สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมไบค์ครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้ครับ กับสมญานาม Baby Raptor ครับ จะเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
เราก็มาพบกันกับตัวเอ่อ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ วันนี้ก็เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับผม
และแน่นอนนะครับในเครื่องยนต์ของฝากระโปรงคันนี้นะครับมีพละกำลังแรงม้าที่สูงนะครับเปิดฝากระโปรงมาฮัชช่าคุณจะเห็นเลยนะฮะว่าโช้คไฮดรอลิกนะครับจะติดตั้งมาจากโรงงานฟอร์ดทุกคันเลยครับ
มาพร้อมล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง บี เอฟ เค โอ ทู นำเข้าจากอเมริกา จำหน่ายโดย ฟอร์ด ประเทศไทยค่ะ
สำหรับเจ้า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้ครับ ช่วงล่างถูกพัฒนามาจากประเทศออสเตรเลีย มาพร้อมโช้คอัพ Fox พร้อม sub tank ตรงนี้ครับผม
ตัว เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้นะผมก็มาพร้อมกับเบาะหนังทรงสปอร์ตนะผมเป็นหนัง Alcantara นะผม ซึ่งเป็นหนังเกรดเดียวที่มีอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์นะครับผม
ใช่แล้วครับอุปกรณ์สำคัญในบรรดารถออฟโรดจะขาดไม่ได้ก็คือช่องแบงค์นะครับเป็นช่องอักสำหรับต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์ winch ลากรถนะครับและแน่นอนครับอุปกรณ์เสริมตัวนี้มีในรถ Ford เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ครับ
สำหรับเจ้า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นี้นะคะ มาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมระบบปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนั่นเองค่ะ
กระบะ liner สุดแข็งแกร่งมาพร้อมกับ roll bar เหล็กและไฟเบรกจุดที่สาม
พบกับโปรโมชั่นดีๆที่
Ford แจ็ค